Little Chef.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการ Little Chef อี พี นี้นะคะ บ้านไหนที่แบบลูกทานผักยาก บอกเลยเมนูนี้แนะนำเป็นเมนูข้าวปั้นซ่อนผัก มาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มที่กุ้งนะคะ ตักกุ้งมาช้อนหนึ่งอ่ะอันนี้เราทำเป็นแบบว่าตัวอย่างให้ดูนะ เราจะใช้แบบปริมาณเยอะนิดนึง อ่าใส่ตัวทูน่ากัน ใครจะใช้เป็นทูน่าก็ได้ หรือว่าใครจะแบบเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นแบบเนื้อไก่หรืออะไรเงี้ย ก็คือตามชอบได้เลยค่ะ ไข่แดง ตัวนี้คือแบบว่าเพิ่มแบบโปรตีนสุดๆ ใส่ไปเลยลูกหนึ่งอ่ะ มาที่ข้าวโพด เปลี่ยนผักเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แครอทบรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ย ผักที่คุณพ่อคุณแม่อยากฝึกให้ลูกๆทานได้เลย มาต่อกันที่ฝั่งของเครื่องปรุงค่ะ สาหร่าย เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ น้ำมันงาเนี่ยคือแบบประมาณนี้เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็แบบให้ตัวข้าวปั้นเนี่ยมันจับตัวกัน แล้วก็ตัวซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณนี้นะเล็กนึง คลุกๆกันเลย ขยำขยำ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปั้นใส่พิมพ์กัน เริ่มเลย ใช้รูปหมีแล้วกันนี่ ตัวหมี เราก็จับข้าวเนี่ยยัดลงไป ให้มันมีแบบว่าส่วนผสมต่างๆที่พอๆกัน มีทั้งกุ้ง มีทั้งข้าว แล้วก็มีทั้งตัวผักเนาะ ยัดเข้าไปให้แบบว่าแน่นนิดนึงเพื่อให้เขาเป็นรูปทรง คว่ำได้เลย นี่หมีของเรา แล้วก็ยัดในพิมพ์อื่นๆไปด้วยเพิ่มเติมก็ได้ค่ะเนี่ย หัวใจอะไรเงี้ย แล้วแต่เลย นี่ครอบครัวของแบบน้องหมี แล้วก็เราก็มาจัดจานเพิ่มเติมด้วยในตัวแครอท ทำเป็นรูปทรงต่างๆไว้นะคะ คือใครจะตกแต่งด้วยแบบผักอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่มีน้ำซุปสาหร่ายนะ เพื่อแบบว่าเพิ่มความคล่องคอให้กับลูกด้วย ทานตัวนี้แล้วก็ซดน้ำซุปตาม ก็ทำให้เขาเนี่ยเพลิดเพลินในการทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้าวปั้นซ่อนผักของเราเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัวซุปสาหร่ายด้วย สำหรับซุปสาหร่ายนะคะ วิธีทำเนี่ยคือง่ายมาก เอาน้ำสต๊อกหมูนะคะ ต้มแล้วเสร็จแล้วก็ใช้ตัวสาหร่ายใส่เข้าไปเพิ่มรสชาติในการทานเนี่ยให้เขามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่แบบว่าทานผักยากเนี่ยแนะนำเมนูนี้เลย แล้วถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาได้ แล้วก็มาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะทำเมนูอะไรกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย